สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับอ่าแนะนำตัวนะครับ
ครับ ผมก็ ครูวีรพันธ์ศรีแสด
ครับ
นะครับ คือเกษียณแล้วปี หกสิบ
อืม
นะครับก็หันเหมาเลี้ยงวัว
ครับ ครับ
นะครับ คือสิ่งที่เราทำไมคือ คือสิ่งที่เราเราจะมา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 สร้างฟาร์มมาเลี้ยงวัวนี่คือมัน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 เกิดจากเราชอบนะครับ
ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราชอบ ถ้าเราทำได้มันก็ประสบความสำเร็จ
ครับ
นะครับ แต่คอกนี้ฟาร์มนี้เป็นคอกที่ หลังจากเกษียณออกมาแล้วก็คิดว่าจะเป็นคอกที่เลี้ยงวัวต้นน้ำ
ครับ
พัฒนาสายพันธุ์วัวให้มัน
อื ม
ส่งต่อคอกที่สอง
ครับ
ก็คือคอกที่ไปขุนต่อนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็ทำมาแล้ว สามสี่ ปีนะครับปี
ครับ
หกสิบ ก็ประสบความสำเร็จ ก็ขอเรียนเชิญเพื่อนๆข้าราชการที่หลังจากเกษียณแล้วก็หันมาเลี้ยงวัวครับ มีกำไร
ครับ
นะครับ เลี้ยงวัวได้กินไก่
ครับ
ได้กินไข่ ได้กินปลานะครับเศษอาหารจากวัว
ครับ ครับ
สามารถเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเพิ่มเติมกับข้าราชการพวกเราได้นะครับ ผมทำมา สามสี่ ปีก็รับรองว่าไม่ขาดทุน
ครับ
นะครับ มีแต่ได้กับได้
ครับ
นะครับ
ครับอ่า
มูลวัว
ครับ อ่า ในคอกเฮานี่เฮาเฮาเฮาเน้นงัวสายพันธุ์หยังครับนี่
คือทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์เนาะ
นะครับ คือทุกสายพันธุ์
ครับ
มีเล่ มีกัด มีบามั่น มีบามั่นกระทบ
ครับ
นะครับ คือเลี้ยงเพื่อไอเลี้ยงไว้เพื่อศึกษา
อ๋อ
อ่าว่าสายพันธุ์ไหนมัน
ครับ
มันสิไปกว่ากัน
ครับ
นะครับ คือเขามาเบิ่งว่าสายพันธุ์ใดเดี๋ยวนี้ก็ปล่อยออกเบิดนะครับ
อืม
เอาสายพันธุ์มาเพื่อเขาเลี้ยงเพื่อศึกษานำเพื่อส่งต่อฟาร์มตัวนั้นว่า
ครับ ครับ
ถ้าประเทศเราเปิดการเลี้ยงแบบไหนมันมันจะได้กำไรเยอะ
อ๋อ ครับ
นะครับ คือคือตัวนี้เขาก็ต้องมามาวิเคราะห์การตลาด
ครับ
นะครับ เป็นเป็นหลัก
ครับ
นะครับ แล้วก็มองมองตลาดให้ให้สอดบานเฮาวาเนาะเออมอง
ครับ ครับอ่าเริ่มแรกกันอ่าท่านอาจารย์มีการลงทุนหลายบ่ครับในการเฮ็ดเฮ็ดเทื่อแรกเลย เกี่ยวกับโรงเรือนนี่นะครับ
ลง ไม่ประมาณโรงเรือนนี่โรงเรือนตัวนี้หมดประมาณแสนสาม
เป็น อ๋อของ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 อ่าอาจารย์นะครับเพิ่นจะเป็นโครงสร้างเหล็กทั้งเบิดนะครับตัวนี้นะครับอ่าสังกะสีก็เป็นสันไทยเนาะครับอาจารย์
ครับเป็น ครับ ครับ ครับผม
ครับอ่าตัวนี้
ก็ ลงทุนซื้อวัวสามแสนกว่า
อ๋อ
ครับประมาณสี่ห้าแสน
เบิดประมาณห้าแสนนะครับในการลงทุนเทื่อแรกนะครับอ่าของอาจารย์นะครับเดี๋ยวผมจะเกริ่นให้พ่อแม่พี่น้องฟังนิดนึงนะครับของอาจารย์นะครับเพิ่นจะเป็นเน้นงัวโครงสร้างใหญ่นะครับแล้วก็เป็นงัว
ครับ ครับ
อ่าค่อนข้างงามนะครับที่เพิ่นจัดอยู่ในฟาร์มนี่นะครับแล้วก็อ่าเพิ่นเลี้ยงนะครับเพื่อที่จะส่งต่อ อ่าวิสาหกิจชุมชนนะครับในอ่าของบ้านโพนแพงนี่แหละครับ เพิ่นเลี้ยงเพื่อที่จะไปเข้าขุนตอนนะครับแต่ว่าตอนนี้เพิ่นขายเป็นงัวงามอยู่นะครับก็มีหลายๆพันธุ์ที่ที่อาจารย์เพิ่นเลี้ยงไว้นะครับในหม้องนี้อ่าในการเลี้ยงเนี่ยอาจารย์เลี้ยงแบบใดครับนี่
การเลี้ยงเนี่ยมันบ่ได้ไป เลี้ยงง่ายๆนะคือแบบว่า
ครับ
พี่น้องเฮานี่ผู้มักเลี้ยงงัวบ่คือสมัยก่อนนะครับคือเลี้ยงงัวนี่เฮาต้องคู่มื้อนี่เฮาต้องบ่ได้ไปนำก้นมัน
ครับ ครับ
นะครับคือเลี้ยงให้ประหยัดเวลาเลี้ยงแบบจะได้มันสบายที่สุดนะครับ
ครับ
เออแม่พันธุ์หาแม่พันธุ์ดีๆ
ครับ
หาพ่อพันธุ์ดีๆ
ครับ
เพื่อการพัฒนาพันธุ์เนี่ยมันได้ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม นะครับนี่คือ
อื ม
คือความต้องการ
ครับ
ใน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 ฟาร์มตัวนี้นะครับก็ให้พี่น้องเฮาก็เบิ่งว่า
ครับ
บางคนก็เลี้ยงงัวไทยลาดมันมันก็บ่ได้นะครับผมมันก็
ครับ
ปัญหาเกิดทุกมื้อเลี้ยงงัวน้อยตกปุกออกมาเงินพัน
ครับ
เลี้ยงงัวใหญ่ขึ้นมาตกปุกเงินหมื่น
อืม
เลี้ยงงัว มีสายเลือดสูงตกปุกเป็นเงินแสน
ครับ
อันนี้คือการเปรียบเทียบ
ครับ
เปรียบเทียบว่า เลี้ยงระยะเวลาซ้ำกันปีหนึ่งปีครึ่ง ตัวใดมันสิตกกำไรหลายกว่ากันนะครับสรุปแล้วว่า
อืม
ผมเฮ็ดอยู่นี่ได้อยู่โตละประมาณ สองสามหมื่น บาท
ครับ
นะครับ
กำไรบ่ครับอาจารย์
ได้ครับ
กำไรนี่บ่ครับ
ครับ
อ๋อเป็น
ต่อต่อโตเด้
ต่อตัวนะครับ
ครับ บางโตโตออกมาเป็นเงินแสนนะครับแห่งหลายๆบาทถ้าถ้างัวเฮามันสายพันธุ์ดี
ครับ ครับ
นะครับคือคือเฮาต้องหันมานี่
อืม ครับ
กินซ้ำกันปากเดียวซ้ำกินซ้ำกัน
ครับ
นะครับแต่ รายจ่ายเฮามันหน่อยกว่ากันแต่รายได้เฮามันหลายขึ้นมา
ครับ ครับอาจารย์ให้เน้นเรื่องสายพันธุ์เนาะอาจารย์เนาะ
นะครับ ครับเน้นสายพันธุ์
เน้นสายพันธุ์จะดีกว่านะครับอาจารย์ว่าเลี้ยงงัวใหญ่งัวงามน่ะจะดีกว่าแล้วก็ได้กำไรกว่างัวน้อย
ครับ ขายง่ายพร้อม
ขายง่ายกว่า
ครับ
นะครับอาจารย์ฝากหยังถึงพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ครับฝากหันเห มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย
ครับ
นะครับอยู่นี่ก็มีควายนำ
ครับ
มีงัวนำและก็ให้พัฒนาสายพันธุ์
ครับ
เพื่อให้เกษตรกรเฮาได้อ้าปากได้ว่าเลี้ยงงัวบ่มีรูปมีแต่ได้กับได้ได้แต่ขี่ตกพุกพุ่นล่ะครับอ่า
ครับ ครับถ้าคันเพิ่นสนใจเนี่ยมาเบิ่งอยู่ในฟาร์มอาจารย์ได้เลย
ครับยินดีครับให้ความรู้นะครับให้ความรู้กับเป็นวิทยาทานให้
ครับ ครับ
นะครับก็มาหลาย
ครับ
ทั่วสารทิศอยู่นะครับถ้าอยาก
ฟะ ครับ อ่าฟาร์มฟาร์มนี่อาจารย์อยู่ไสครับฟาร์มนี่ฟาร์มของอาจารย์
อยู่บ้านโพนแพง
บ้านพลแพง
ตำบลห้วยยางอำเภอโขงเจียม
อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลนะครับเป็นวิกับติดกับวิสาหกิจชุมชนมันเนาะ
จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับผมอยู่ด้วยกันนะครับ
อยู่ด้วยกันเลยนะครับขอบคุณนะครับกับ
บริหารจัดการร่วมกัน
ครับ
นะครับได้กับเป็นตัวอย่างฟาร์มของจังหวัดอุบลด้วยนะครับของทุกหน่วยงานเกษตร
อ๋อนี่ครับ ครับ
ปศุสัตว์
ครับ
ธกส
ครับ
ก็พา พี่น้องเกษตรกรมาดูงานนะครับ
ครับ
ยินดีให้วิทยาทาน
ครับยินดีเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ